สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duny Channel นะคะ วันนี้นะคะดูนี่จะพาทุกคนมาเล่นหน้าท้องนะคะ แบบว่าไม่กระโดดนะคะ แต่ก่อนอื่นทุกคนต้อง warm up ร่างกายมาเรียบร้อยนะคะ warm up นะคะ อย่างนี้อย่างนี้ข้อต่อข้อต่อนะคะ warm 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 นะคะ warm เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเล่นหน้าท้องต่อนะคะ ทุกคนนะคะ ดูนี่ขอขายของก่อนนะคะ ใครที่อยาก burn ไขมันยากๆนะคะ ตัวช่วยนะคะ FB ช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะ ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่เร่งการเผาผลาญไขมันยากๆทำให้ไขมันยากๆเราเนี่ยดึงมาเผาได้ง่ายนะคะ กับกาแฟนะคะ กาแฟช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาล แล้วก็ช่วยทำให้อิ่มนานด้วยนะคะ ทุกคนมีคอลลาเจนด้วยนะคะ ใครอยากทานก็ inbox มาหาดูนี่นะคะเฟซ DUNY Duny Angel นะคะทักมาได้นะคะ เดี๋ยวดูนี่จะขึ้นซับก็ขี้เกียจแต่งขี้เกียจตัดวิดีโอ Duny Channel นะคะ เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคำอธิบายข้างล่างแล้วกันเนาะมานะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่มีเพลงนะคะ ไปเปิดเพลงฟังเอา ก็คือดูช่องดูนี่แล้วก็ไปเปิดเพลงที่บ้านเอา เพราะว่าเดี๋ยวมันติดในเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ มาท่าละ 15 นะคะ ทุกคน ยืนประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทแทงเข่าเฉียงๆหนึ่งช้าๆนะคะ 2 3 4 5 6 7ขมวดหน้าท้อง หายใจเข้าออก 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค แล้วก็สลับด้านค่ะ ไม่กั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าออก แล้วก็เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ มา 15 ครั้ง ประมาณนี้ ลมตี 1 เป็นการบิดลำไส้นะคะ ช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ดีด้วยนะคะ 2 3 4 หน้าสดขออภัยนะคะ คือแบบว่า คือหน้าสดจริงๆอะเติมแค่ลิปสติก เพราะว่าออกกำลังกายจริงๆค่ะ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 มาท่าต่อไปค่ะทุกคน หน้าท้อง ก็ walk down ลงไปนะคะทุกคน walk down ลงไปอย่างนี้นะคะ ตัวตรงนะคะ บีบสะบักไขหลังค่อม วิธีบีบสะบักก็คือหมุนไหล่เป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้ปุ๊บ กระจายมือเป็นปลาดาวนะคะ วางลง แล้วยกตัวอย่างนี้ แทงเข่า แทงเข่า ข้างละ15 1แทงสลับกันนะคะ เข่าซ้ายศอกขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค15 ครั้งก่อนค่ะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ นั่งลงนะคะ นั่งลงอย่างนี้ แล้วก็ เอามืออย่างนี้แล้วก็บิดซ้ายขวา ใครยกขาลอยได้ดีมากค่ะ เพราะว่ามันจะเพิ่มแรงต้านนะคะทุกคน ไม่ไหวก็วางขา 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค ต่อไป ถ้า ยืนมั่ง เตะยังไงนะ ท้องข้างมั่ง เอาศอกนะคะ มาแตะที่เข่านะคะ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็เตะข้างๆหนึ่งทำทีละข้างก่อนนะคะ 2 ขาถ้าไม่วางได้ไม่ต้องวางนะคะ แล้วก็เตะเลย ตา2ใช่ไหม2ก่อน เวลาคุยไปด้วยจะลืมนับ 3 4อ้าวลืมวาง 4 5 5 6 7 8หายใจด้วยค่ะ 9 10 11 12 13 14 15โอเค หมุนตัวหน่อย ยืดตัวหน่อยแล้วก็สลับด้านค่ะทุกคน <coughs> มา ต่อ ด้านขวา มา กางขาประมาณเท่าหัวไหล่นะคะทุกคนมาแล้วก็ หนึ่ง balance ลำตัวให้ดี 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อีก3ครั้ง 13 14 15เย้15ครั้ง จิบน้ำค่ะ ท่าต่อไปท่าจักรยาน ท่าจักรยานนะคะทุกคน นอนลงไปทุกคน นอนลงไปนะคะ แล้วก็ ปั่นจักรยานเลยค่ะ20 ครั้งนะคะมา 1 2ช้าๆค่ะ หายใจเข้าออก นับยังไงนะ ซ้ายขวานับ1แล้วกันเนาะ15ถ้างั้นน่ะเอาใหม่ ซ้ายขวานับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคมา ลุกขึ้นอึดโอเค เราจะทำเล่นยืนแล้วก็ นอนสลับกันนะคะต่อไปก็ อะไรอีก ดัมเบลค่ะ ดัมเบลใครไม่มีก็ถือขวดน้ำก็ได้นะคะขวดน้ำมา ท้องข้าง หนึ่ง เก่งไว้นิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ยิ้มด้วยค่ะ13 14 15โอเคสลับด้านค่ะ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15ในไลฟ์สดเนี่ยใครแชร์แล้วเล่นตามได้เลยนะคะแบบว่าเป็น1ชั่วโมงที่แบบว่า perfect มากได้คุณภาพแต่ใน YouTube ไม่ถึงนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นดูนี่เล่น Insanity มาแล้วแล้วก็ค่อยมาเล่นท้องแล้วก็เพิ่งมาอัดวิดีโอค่ะทุกคนมาท่าต่อมานะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยว ลงปลาย แพงนะคะแพงแล้วก็ เดี๋ยวนะนึกท่าก่อนแพง แล้วก็ ก้าวขาออกออกแล้วก็แตะแตะแล้วก็ก้าวขาเข้า ออกออกแตะแตะ ทำตามเลยนะคะก้นตัวให้ขนานกันนะคะเพื่อมันจะโดนท้องค่ะทุกคน อ้าวไม่ได้นับเลยจ้ะพอคุยไปด้วยก็จะลืมนับมา นับกันค่ะ2แล้วนะเมื่อกี้3 4 5 6 7 8 9 10ต้านค่ะ 11 12ไม่ไหวก็ยกตัวขึ้นมาอย่างนี้ 13 14ไม่ไหวก็ยกขึ้นมา 15โอเค ท่าต่อไป ท้องข้างนะคะ ท้องข้าง พัดลมเป่าหัวเดี๋ยวไม่สบายนะคะอย่าเป่าเยอะเดี๋ยวไม่สบายนะพัดลม อ่ะมา ก็ ท้องข้างนะคะทุกคน นี่ตัวขนานกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกตัวเองลอยถ้าใครไม่ไหวก็พับครึ่งขาอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะคะใครไม่ไหวนะ ใครไหวก็พับอย่างนี้ ตัวให้ตรงเป็นลักษณะลำตัวตรงที่สุดนะคะแล้วก็เกร็งหน้าท้องขมิบตูดนะคะแล้วก็ ยกตัวเองลอย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ้าว สลับข้างค่ะทุกคนค่ะ สลับข้างค่ะทุกคนมา สู้ๆ15 ครั้งนะคะทุกคนจะได้ท้องแบบแน่นกระชับนะคะมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โอ้12 13 14 15โอเค มา ท่าต่อไป มา นี่ทำอย่างนี้ปุ๊บ เอียงอันนี้ศอกเข่าแตะกันปุ๊บแล้วก็ เตะขึ้นข้างหน้าปุ๊บทีละข้างก่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ช้าๆนะคะ บอกตัวเองด้วย14ปุ๊บ15โอเค เก่งมากค่ะแล้วก็สลับด้านค่ะ มา1 2 3 4 5 6ล็อกตัวให้นิ่งนะคะ7 8 9 10 11ตัวให้นิ่ง เข้าไปเอาท้อง12หายใจเข้าออกนะคะ13 14 15มาท่าไหนอีก กี่นาทีแล้วคะขอดูเวลานิดหนึ่ง อันนี้17นาทีแล้วนะคะโอ้ perfect มา ต่อสักท่าหนึ่งมา ท่าหนึ่ง ท่าหนึ่งก็สไปเดอร์แมน มาทุกคน20นาทีพอนะคะเล่นท้อง มาลงไป ปุ๊บ โอเค โอเค ลงไปปุ๊บแล้วก็บิดตัวขึ้นอย่างนี้นะคะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ1 2อันนี้10ครั้งก็พอมั้งเนี่ย3 4 5 สู้ๆ 6 7 8 9 10 ครั้งก็พอค่ะท่านี้มันนาน ท่านี้มันนานหน่อย 10 โอเค perfect นะคะทุกคนนะคะ เล่นตามนะคะ ใครไหววนอีก 2-3 รอบจัดไปโลดนะคะ แต่ดูนี่ทำคลิปเดี๋ยวดูนี่ทำคลิปแค่ 20 นาทีพอนะคะ ยังไหว วนถ้าให้แนะนำนะคะ เล่นวน 3 รอบนะคะ perfect มาก นะคะ โอเค แล้วก็เคล็ดลับการ burn หุ่นดีของดูนี่นะคะ ก็ ดูนี่ ทาน FB แล้วก็กาแฟนะคะ กาแฟ FB IF กาแฟนะมือละกาแฟแล้วก็ FB นะคะช่วยเรื่องการเผาผลาญดีมาก burn ตัวบางค่ะดีมากนะคะกินอยู่นะคะขายอยู่ด้วยนะคะใคร อยากทานก็ ใต้คำอธิบายเดี๋ยวใส่ลิงก์ช่องทางติดต่อให้นะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Duny Channel นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนดูนี่จบคลิปแค่นี้นะคะทุกคนทั้งสอง ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะสวัสดีค่ะ